Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที กลับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ผู้นำธุรกิจรอคอย Ultimate Business Bootcamp for Business Owners and Next Gen Leaders รุ่นที่ สอง ครับ หลักสูตรเข้มข้น เจ็ด สัปดาห์สำหรับผู้นำที่พร้อมฝ่าวิกฤตธุรกิจ เสริมทักษะจำเป็นทั้งกลยุทธ์ การเงินข้อมูล การบริหารคนนะครับนำไปใช้ได้จริงทันที เหมาะสำหรับเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับทายาทธุรกิจและผู้นำรุ่นใหม่นะครับพิเศษรุ่นนี้เรามี Networking กับ A นิ้วกลมด้วยนะครับอ่านรายละเอียดและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Mission Academy หรือว่า ไลน์ Official at Mission to the Moon ครับ สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้หนังสือชื่อ The Power of Silence มาชวนคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับคอมเมนต์นะฮะ ก็จะพยายามปรับปรับไป แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะผสมบ้าง บางวันอาจจะเป็นหนังสือ บางวันอาจจะเป็นบทความ ลักษณะแบบเดิม แต่ว่าจะพยายามทำให้ตัวเนื้อหาเนี่ยมันไม่ ไม่ไม่สั้น เกินไปจนไม่มีเวลาคิด นะครับ เเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า โลกวันเนี้ยทุกวันเนี้ยมันเต็มไปด้วยเสียงอึกทึกครึกโครมนะครับตั้งแต่เสียงในโทรศัพท์มือถือเสียงจริงๆที่แบบอยู่ในตามท้องถนนอะไรต่างๆนะแล้วก็เราใช้ชีวิตอยู่กระโดดจากความวุ่นวายหนึ่งไปสู่อีกความวุ่นวายหนึ่ง จนคนจำนวนมากเนี่ยลืมไปแล้วว่าหนึ่งในสิ่งที่ ทรงพลังมากของมนุษย์ก็คือความเงียบ นะครับ ความเงียบเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่าไม่มีเสียงนะแต่ว่ามันจะเป็นเสียงที่ปกติคุณจะไม่ได้ยินมันเช่น เสียงที่ ลึกๆของตัวคุณเองหรือเสียงของความสงบภายในเสียงในการสื่อสารกับตัวคุณนะครับความเงียบจึงซ่อนความลับของชีวิตไว้มากมายนะครับ มีสิบเรื่องนะฮะที่ อยากจะพูดถึงในวันนี้ประเด็นที่หนึ่งคือเวลาเราอยู่ในช่วงเวลาที่เงียบสงบอย่างตั้งใจนะครับสมองเราเนี่ยได้พักจริงๆนะฮะเวลาเราเจอพวกเสียงดังที่เป็นเสียงจริงๆหรือแม้แต่กระทั่ง notification ในมือถือหรือการเล่นอะไรต่างๆนานาของเราเนี่ยสมองเราจะทำงานหนักเพื่อประมวลผลมันนะครับสมองล้าเครียดนะฮะและมันส่งผลนานมากคือมันค้างไปอยู่จนถึงตอนคุณนอนเลย แต่เมื่อคุณเนี่ยให้เวลาหรือโอบกอดความเงียบบ้างนะครับสมองจะได้พักผ่อนเต็มที่นะฮะความเครียดลดลงสมาธิดีขึ้นเมื่อยามที่ต้องกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งสมองจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นประเด็นที่สองคือช่วยเรื่องความจำนะฮะความเงียบเนี่ยช่วยกระตุ้นเรื่องความสามารถในการจำได้ดีขึ้นนะครับงานวิจัยจำนวนมากบอกว่าเวลาที่เราใช้เวลาเงียบๆนะฮะอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับเงียบและสงบด้วยนะในหนังสือเขาใช้สองคำนี้คู่กันเนี่ยนะครับ เอ่อมันจะสามารถกระตุ้นการสร้างเซลล์สมองใหม่ที่ฮิปโปแคมปัสได้ ซึ่งสมองส่วนนี้สำคัญกับเรื่องความทรงจำมากนะครับ เพราะฉะนั้นความเงียบบ้างช่วยเพิ่มความจำและประสิทธิภาพในการเรียนรู้นะครับ ข้อที่สามคือเวลาเราอยู่เงียบๆมีสมาธินะฮะ พวกเนี้ยมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าช่วงเวลาในการทำงานเนี่ยชั่วโมงเนี่ย ยังไม่สำคัญเท่าว่าในชั่วโมงการทำงานยังไม่สำคัญเท่าว่าในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณทำอะไรได้บ้าง คุณจะทำอะไรได้เยอะเนี่ยคุณจะต้องพาสมองเนี่ยเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า deep work ให้ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าเอาอย่างงานที่ที่ผมนึกออกที่สุดเลยนะว่ามันต่างกันเยอะมากเนี่ยคืองานประเภท งานเขียน งานอ่านของยากๆ หรืองาน analyze ข้อมูล อยู่ในสภาวะไม่ deep work กับ deep work เนี่ยคุณอาจจะใช้เวลาทำงานต่างกัน ห้า เท่า และคุณภาพของไอ้ deep work เนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าด้วยเนี่ยนะฮะ ดีกว่า ข้อที่สี่ก็คือว่าความเงียบช่วยให้เรา รู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้งมากขึ้น มีกระจกสะท้อนความคิดนะครับ เมื่อคุณเงียบเนี่ยคุณจะได้ยินเสียงข้างในของคุณที่ไม่ใช่เสียงบ่นแต่เป็นเสียงที่ลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมคุณถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ เข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณทำเพราะอะไร นะครับ และนี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นที่เดียวเลยก็ว่าได้ที่คุณจะทบทวนการเติบโตส่วนบุคคลของคุณได้ มันคือการส่องกระจกที่ลึกมากๆ มันกระจกทางความคิด กระจกทางอะไรเงี้ย สมมุติว่าเราบอกว่าวันนี้เรามีของที่เราไม่พอใจในชีวิตบางอย่าง เนี่ยฮะ เช่นเราจะรู้สึกว่าเราขยันได้กว่านี้ เราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องเก่งกว่านี้เนี่ยนะครับ บางทีการที่คุณได้นั่ง เงียบๆอยู่อยู่สักระยะหนึ่งนะฮะทำติดต่อกันสักระยะหนึ่ง คุณจะพบว่าจริงๆแล้วว่าไอ้อุปสรรคที่มันมีอยู่มันคืออะไรกันแน่นะครับ อันที่ห้าคือการปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์เออนี่เห็นด้วยมาก ความเงียบเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญในโลกของ creativity นะ มันจะผลักดันให้คุณเข้าไปอยู่ในสภาวะที่มีสมาธิลึกลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ เสียงข้างนอกมันจะจางหายไป แล้วก็แล้วก็การทำงานภายในของจิตใจจะเข้ามาแทนที่ ในความเงียบเนี่ยคุณจะถูกกระตุ้นให้สำรวจความคิดลึกๆของคุณ ค้นพบข้อมูลเชิงลึก แล้วก็แรงบันดาลใจที่คุณไม่ค่อยเคยเห็นหรอกเวลามันอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายนะครับ ความคิดสร้างสรรค์เวลาเงียบๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ถูกรู้สึกบังคับ แต่มันจะเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ข้อที่หกครับนอนหลับสบายมากขึ้นหลับลึกกว่าเดิมนะฮะบางคนบอกว่าก็หลับก็ก็หลับพอแล้วนี่นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยบางทีต้องมาดูว่าคุณหลับลึกพอหรือเปล่า บางทีเนี่ยที่เรานอนไม่ค่อยมีคุณภาพเนี่ยเพราะว่าเราไม่เคยทำให้ตัวเองเนี่ยได้ สมองได้พักจริงๆ เรายัดอะไรเข้าไปตลอดเวลานะครับถ้าคุณใช้ชีวิตที่ช้าลงและเงียบขึ้นเนี่ยนะฮะคุณจะพบว่าคุณจะนอนหลับได้ลึกขึ้นและพักผ่อนอย่างเต็มที่มากขึ้น ข้อที่เจ็ดคือ ความเงียบจริงๆเป็นเครื่องมือจัดการความขัดแย้งและการสื่อสารอย่างเข้าใจด้วยนะครับเมื่อเกิดการโต้แย้งหรือความขัดแย้งเนี่ยนะครับการใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือที่มีพลังอย่างมากในการแก้ปัญหา การเลือกที่จะเงียบหรือหยุดในขณะที่กำลังมีปากเสียงหรือโต้แย้งกันเนี่ยจะทำให้คุณมีเวลาในการใจเย็นลงนะครับประมวลผลได้มากขึ้นคิดหาคำตอบที่รอบคอบมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดความตึงเครียดป้องกันความเข้าใจผิดแล้วก็ส่งเสริมความเคารพซึ่งกันและกันด้วยนะครับนอกจากนี้ความเงียบทำให้คุณได้ฟังอย่างแท้จริงได้เข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างลึกซึ้งมากขึ้นด้วยข้อที่แปดครับอันนี้มีงานวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะคือ มันส่งเสริมสุขภาพร่างกายจริงๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการนั่งสมาธิการฝึกสติเนี่ยนะครับช่วยลดความเครียดนะครับ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วทำให้คุณเนี่ย มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นด้วยนะฮะ ข้อที่เก้าคือ ความเงียบนั้นจริงๆแล้วเป็นส่วนสำคัญมากในการฝึกสติและ ทำให้จิตใจสงบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าพอคุณอยู่ในสภาวะที่เคยชินกับความเงียบมากขึ้นเนี่ยคุณจะเริ่มมองของต่างๆอย่างที่มันเป็นมากขึ้นนะครับลดการ judge หรือว่าการตัดสินได้มากขึ้นการตระหนักรู้นี้เนี่ยทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นด้วยนะครับคุณจะเห็นอะไรชัดขึ้นว่างั้นเถอะนะฮะ ข้อที่สิบครับความเงียบช่วยเพิ่มความสามารถในการตัดสินใจที่ชาญฉลาดนะครับความเงียบจริงๆเป็น catalyst อย่างหนึ่งนะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทรงพลังมากนะครับช่วยเพิ่มความสามารถโดยธรรมชาติของคุณในการรับรู้และเข้าใจโลกรอบตัวในระดับที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราเห็นถึงการทำงานของสัญชาตญาณของเรามากขึ้นในความเงียบเนี่ยคุณจะรู้เหตุผลว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ทำไม gut feeling ของเราถึงบอกว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยได้มากขึ้นนะครับทำให้สัญชาตญาณของคุณเนี่ยมีพื้นที่ในการทำงานมากขึ้นแล้วคุณสามารถเข้าถึง จิตใต้สำนึกของคุณได้ดีขึ้นด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้อง พยายามหาเวลาคำถามคือหายังไงล่ะนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือว่ากำหนดเวลานะฮะ เวลาที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นตอนเช้า นะครับไม่ต้องนานมากก็ได้นะฮะสิบห้านาทีก็พอแล้วนะครับเวลาที่ดีรองลงมาก็น่าจะเป็นตอนกลางคืนนะครับ ก่อนนอนอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่ต้องเยอะหรอกสิบห้านาทีนะฮะอันที่สองคือ อาจจะสร้างพื้นที่นิดหนึ่งว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ที่จะเป็นมุมเงียบของคุณ นะฮะอย่างผมอาจจะไม่ได้เป็นพื้นที่ผมจะมี อาสนะที่นั่งสมาธิคือจริงนั่งสมาธินั่งที่ไหนก็ได้แต่ว่าเวลามานั่งบนเนี้ยเราจะรู้สึกว่าโอเคนี่เป็นเวลาที่ต้องทำสมาธิเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราทำสมาธิตลอดอันนี้แบบนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ อันที่สามคือ mindfulness ว่าการฝึกสตินะอันนี้คงไม่ต้องพูดเยอะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการฝึกสติเนี่ยนะฮะมันช่วยอะไรเยอะมากๆเลยนะครับ เอ่อ เราฝึกเพื่อเห็นความจริงนะครับ อันที่สี่ฮะพยายามรวมบางอย่างความเงียบเข้าไปสู่กิจวัตรประจำวันของคุณนะครับเช่นลองทานอาหารนะสมมุติว่ามันมีมื้อที่คุณต้องกินคนเดียวอย่างเงี้ยนะฮะผมเชื่อว่า คนยุคใหม่เนี่ยก็จะมีการกินข้าวคนเดียวบ้างแหละนั่นในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะฮะปกติเราก็จะเล่นมือถือดูคอมทำงานไปอย่างผมตอนเที่ยงเวลาผมกินข้าวถ้าวันไหนผมกินข้าวเที่ยงนะฮะ ไม่ได้กินทุกวันแต่ว่าไหนกินข้าวเที่ยงเนี่ย ก็ก็จะนั่งอยู่ในห้องใช่ไหมแล้วก็ทำงานไปด้วยใช่ไหมไม่ไม่ดีเองไม่ดีลองลองนั่งกินคนเดียวแบบไม่มีมือถือไม่มีคอมไม่มีอะไรทั้งนั้นคือกินข้าวเฉยๆนะฮะอันนี้ช่วยได้เยอะนะ หรือไปเดินเล่นโดยไม่ต้องฟังอะไรเลยนะครับไม่ต้องฟังพอดแคสต์ไม่ต้องฟังเพลงไม่ต้องฟังอะไรนั้นนะนะฮะเดินเฉยๆไม่ต้องคุยกับใครด้วยนะครับเดินเล่นอยู่กับตัวเอง นะครับหรืออีกอันหนึ่งก็ ทำง่ายเหมือนกันก็คือลองปิดวิทยุบ้างนะฮะเวลาขับรถไม่ต้องฟังอะไรเลยนะฮะก็ขับรถเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับ ความเงียบเนี่ยมันไม่ใช่แค่การไม่มีเสียงนะนะครับแต่มันคือเครื่องมือที่ ต้องบอกว่าให้คุณเชื่อมต่อกับเสียงที่ปกติที่คุณไม่ได้ยินดีกว่า นะครับนั่นคือพื้นที่และเวลาของความเงียบนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes good time ช่วงเวลาดีๆในห้านาที